เป็นที่น่าชื่นชมและยินดียิ่งนะครับ วันนี้ผมได้ดูเพจของบอสบอยและซ้อแอนนะครับ เพิ่นโพสต์ว่าคุณพู่กัน ปุริสาย หรือบอย ศิริชัย หัวหน้าหมอลำใจเกินร้อย สาขาผู้อนุรักษ์วัฒนธรรมหมอลำดีเด่นแห่งปี ได้อีกแล้ว แห่งปีพุ้นแม่พี่น้อง และส่วนคุณนิชนัน ปุริสาย ในวงเล็บแอน อรดี ก็ได้สาขานักร้องดีเด่นแห่งปี มาท้อนมาโฮมอยู่ในใจเกินร้อยใจเกินแสนเมิดพี่น้อง เป็นที่น่าภาคภูมิใจ แฟนคลับ FC บ้าน AB ก็คือสิดีใจนะครับ แต่ผมเนี่ยก็ยังดีใจแทนคนที่เหมาะสมที่จะได้รางวัล มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันบ่แม่นว่าอยากให้ไผก็ให้ เพิ่นก็คัดเลือกว่าสมควรแล้ว เหมาะสมแล้ว เพิ่นจั่งให้ และคู่นี้เป็นคู่ที่ได้ทั้ง บอกง่ายๆเลยเนาะ ทั้งผัวทั้งเมีย <laughs> มันก็เป็นหน้าที่ชื่นชมนะครับพี่น้อง ก็ขอให้อนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไว้เด้อ หมอลำใจเกินร้อยนะครับ ไผสิไปฮอดไสก็ซ่าง เจ้าอย่าถิ่มหมอลำนะครับ หมอลำคือมูลมังมรดกอีสาน วัฒนธรรมอีสาน แต่ผมเชื่อว่าหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัยนะครับ เป็นผู้ที่สืบสานศิลปะศิลปิน ดูจากการโพสต์ของเพิ่นนะครับ เพิ่นยังเน้นหนักเรื่องการร้องการลำนะครับ บ่ว่าสิเป็นการฟ้อนการหยังเพิ่นเนี่ย แกะแบบออกมาแบบลิเกเลยเด้เล่า ถึงจะเป็นคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ตาม อย่าทิ้งคำว่าศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา หมอลำเด้อพี่น้อง มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ มีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย มีมาตั้งแต่หมอลำแบกผาสาทพุ้น อย่าให้มันสูญเสียไปย้อนวัฒนธรรมชาติอื่นเข้ามานะครับ เป็นจั่งใดก็ดีใจนำทั้งสองนะครับ ที่เพิ่นได้รางวัลสาขาวัฒนธรรมแห่งปีนะครับ ก็คือบอย ศิริชัย หรือนายพู่กัน ปุริสาย พร้อมด้วยนางนิชนัน ปุริสาย แอน อรดีนะครับ ก็ได้เป็นสาขานักร้องแห่งปีนะครับ ปาด มาคือคักแท้ คือได้ใส่ปุริสายนำกันคักแท้ <laughs> ดีใจนำครับ